ดีมเรียกพ่อสิลูก เอ้าเรียกพ่อสิ ดีม
แม่
เรียกพ่อ
ทำไมแม่ทำอย่างนี้อะคะแม่แม่ไม่รักหนูไม่รักพ่อแล้วเหรอ ลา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 อุ้ยสวยงามอีกวงหนึ่งเม็ดใหญ่มาก
ดีมทำอะไรนะลูก
เลือกเครื่องประดับอยู่ค่ะแม่
อืมเออแม่มีเรื่องจะบอกด้วย
อะไรล่ะคะ เอ้า พูดสิคะคุณแม่มีอะไรคะ
แม่จะมีใหม่จ้ะ
ฮะ
อ่ะมาพอดีเลย
ไม่ นี่ไม่
ขอบคุณนะครับอืมอุตส่าห์มารับถึงหน้าบ้านเลย
เชิญ ค่ะ ดีมเรียกพ่อสิลูก เอ้าเรียกพ่อสิ ดีม
แม่
เรียกพ่อ
ทำไมแม่ทำอย่างนี้อะคะแม่แม่ไม่รักหนูไม่รักพ่อแล้วเหรอ
ดีมเรียกพ่อ
ไม่เรียก
เรียกพ่อเดี๋ยวนี้
หนูไม่เรียก
ดีมไปเรียกพ่อ
ไม่ยังไงก็ไม่มีใครมาแทนพ่อของหนูได้
บอกให้เรียกพ่อ
ไม่เรียก
ดีม
หนูไม่เรียก
เรียกพ่อเดี๋ยวนี้
ไม่เรียก
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับถ้าถ้าถ้าน้องเขาไม่สะดวกอ่ะอย่าเพิ่งเรียกตอนนี้ก็ได้ครับ
แม่นี่นี่แม่กล้ากล้าตบหน้าหนูว่าผู้ชายคนเดียวเหรอ
ไปเรียกพ่อ
ไม่เรียก
เรียกพ่อ
ไม่เรียกมันไม่มีทางมาแทนพ่อของหนูได้
ดิมบอกให้เรียกพ่อ
หนูไม่เรียก
เฮ้ยเรียกพ่อเรียกพ่อเรียกพ่อ
ก็ได้ ถ้าแม่อยากให้หนูเรียกเรียกมันว่าพ่อ หนูก็จะเรียก
เรียกพ่อ เรียกดังๆ
พ่อ พอใจไหมคะ
พอใจอะไร
เอ้า ก็ ก็แม่ให้ให้หนูเรียกน้าคนเนี้ยว่าพ่ออ่ะ
จะบ้าหรือไงแม่ให้แกน่ะไปเรียกพ่อส่วนคนนี้เขาเป็นเซลล์ขายรถยนต์จะมาให้พ่อเซ็นสัญญา
คือแม่ให้หนูไปตามพ่อคือไปเรียกพ่อมาเหรอคะ
เออ
แล้วที่แม่บอกแม่จะมีใหม่อ่ะ
ก็รถใหม่ไงลูก
รถใหม่
เออ อะไร
เห็นผมอย่างเงี้ยฮะผมก็เลือกนะครับ
คุณชายก็ล้อเล่นตลอดเลยนะแหมเอ้าไปเรียกพ่อมาสิลูก
อ๋อค่ะโอ้ยโอ้ยระวังโอ้ย
ขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ พ่อ
พ่อจ้ะเรียกพ่อ ปลาค่ะ
ขอบใจจ้า
นี่เห็นไหมทุกคน วันนี้แม่มีกระเพาะปลาเจ้าเด็ดมาเลยนะ รู้ไหมว่าชื่อเพจอะไร
อืม
นี่กระเพาะปลาเจ้านี้ชื่อเพจแม่เอ๋ย จะบอกว่าลองกินแซ่บเลยนะลูก เหนียวนุ่มมาก ไก่นี่เปื่อยกำลังดีเลยนะลูก
อืม
หอมไหมหอมไหม
เฮ้ยเขาอร่อยเหมือนกันนะคุณนะอืม
แม่ แน่นอนแม่ซื้อเพจไหนเพจนั้นต้องจัดดักจัดดีอยู่แล้วนี่แล้วนอกจากกระเพาะปลานะ
อืม
นี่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 แม่ยังมีพุดดิ้งไข่มุกมะพร้าวอ่อนด้วยนะ
อืม
นี่และยังงงว่าทำไมแม่ถึงซื้อมาเยอะ
อืม
แม่จะบอกเลยว่ากระปุกเดียวไม่เคยพอเพราะมันอร่อยมากนะ
อืม
หอมมากๆเลยมะพร้าวเนี่ยมะพร้าวอ่อนแท้ๆเลยนะนี่แล้วจะบอกให้นะ ว่ากินนะกระปุกเดียวไม่เคยพออืมแม่นะเคยไปแอบกินมาแล้วจะบอกให้แม่นะสองสามกระปุกเพราะฉะนั้นแม่ก็เลยซื้อมาให้ทุกคนอย่างน้อยนะต้องกินคนละสองสามกระปุกแน่นอน
โอ้โหมีหน้าก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะคุณอ่ะ
อ้าวคุณแหม
อืม
เออเอ๋ย
ค่ะ
หนูเรียนเป็นยังไงบ้างลูกตอนเนี้ย
ก็ไม่ค่อยหนักนะคะแม่ คุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเอ๋ยจะตั้งใจเรียนให้ได้เกรดสี่ทุกวิชาเลยค่ะ
อืม
อืมดีลูกดีลูกอืม
อืมน่ารักมากเลยลูกชื่นใจกินเยอะๆเลยนะลูกนะจะได้โตไวๆนะลูก
อืม
เป่าอี้กินเยอะๆเลยนะจะได้โตไวๆอวบๆเหมือนแม่ไงล่ะลูก
อืมคุณเนี่ยอ่ะโป๋เดี๋ยวขอน้ำเพิ่มหน่อยนะ
ครับ
ได้ค่ะ
เออคุณแล้วจะดีไปไหนอ่ะ
อืมเห็นบอกว่าจะกลับบ้านช้านะคะ
อ๋อ นี่บอกอี้กินเยอะๆนะลูกจะได้โตไวๆแข็งแรงเหมือนพ่อไง
ได้ครับ
นี่บอกอี้แล้วนี่โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรครับเป็นหมอเป็นตำรวจหรือว่าเป็นกัปตันขับเครื่องบินดีลูก
ผมไม่อยากเป็นอะไรทั้งนั้นแหละครับ
อ๋อ ไม่อะลูก
ผมอยากเป็นพี่โป๋อะครับ
ฮะ
ทำไมลูก
ทำไม ทำไมถึงอยากเป็นพี่โป๋ล่ะลูก
ใช่สิครับ ทำไมเป่าอี้อยากเป็นพี่โป๋อะคะ
อืม
เป่าอี้อยากเป็นคนใช้เหรอ
เปล่าครับ เวลาแม่ไม่อยู่อะครับ ผมกลับมาทีไรอะครับ เจอพ่อชอบหอมชอบกอดพี่โป๋ทุกวันทุกทุกวันเลยครับ ผมก็เลยอยากให้พ่อทำอย่างนี้กับผมบ้างอะครับ
อีดอ
จ๋า
แกทำอย่างนี้ให้ลูกเห็นเหรอ
ให้อากาศในบ้านสะอาด ง่ายๆ แค่เปิดไฟ
ด้วยหลอดไฟ แอล อี ดี ฟอกอากาศ Bio Energy กับเทคโนโลยี Electrostatic Generator ที่ปล่อยประจุลบทำให้อากาศสะอาดขึ้น
หลอดไฟฟอกอากาศไม่ใช้ Bio Energy
เป็นไงบ้างครับละครวันนี้สนุกไหมครับ ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ครับ
ถ้าใช่กดแชร์นะคะ
แต่ถ้าจะตามกันแน่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะครับ
บางรัก ชาแนล